สวัสดีค่ะเหมียวนะคะ วันนี้เหมียวอยู่กับเมมเต็ม อี พี ห้า นะคะ คือต้องบอกว่าเหมียวไม่ค่อยมีเวลาดูนะ เพราะฉะนั้นอาจจะแบบไม่ได้ลงเรียงกัน ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เผื่อว่าแบบเออมีใครแวะมาดู อี พี นี้แล้วอยากจะไปดู อี พี เก่าแต่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องงงนะคะ ลงตามที่ได้ดูแล้ว แล้วก็ลงตามที่ได้ตัดก่อนเนาะ
อัดแล้วนะฮะ กดอัดตรงไหนนะ
เหี้ยหาย สีแดง
นี่ดิ เอ้า ไม่นัดได้เลย โอเคครับ
อัดแล้วจ้า
หัวเราะทำไมฮะ
ก็ไม่มีอะไร
คุณคิดอะไรไม่ออกใช่ไหม
เราจะไม่เปิดแบบรายการนะ
กินน้ำก่อนเลยแล้วกัน
เฮ้ยอะไรทำอะไรอ่ะ
กินน้ำผมผมหิวน้ำ
เดี๋ยวค่อยกินได้ไหมเปิดกันก่อนก็นี่มาถ่ายเมมเต็มกันนะทุก
เออ
เดี๋ยวค่อยกิน
คน
ผมผมหิวน้ำอะ
ได้ไหม
ทำไมแก้วกินน้ำหรูยังอะ
<laughs> หิวน้ำก่อนเลย
อยู่น้ำแล้วเหรอ
หิวน้ำก่อนเลย เฮ้ยน้ำรสชาติดีนะแบบสะอาดเลยอะ มายังไง
ก็เมมเต็มวันนี้เราจะมา
ทำอาหารแล้วกัน
ตั้งกล้องแล้วก็ทำอาหารทิ้งไว้เห็นช่วงนี้กระแสทำอาหารมาแรง
ใช่ครับแม้วันนี้เราจะมาทำอาหารให้
ให้ใครอ่ะ
ให้แม่
แล้วแม่มาไหม
ไม่มา
แล้วแม่มาไหม
ไม่มา <laughs>
เราก็ทำไปก่อนถือว่าเป็นการซ้อมฝีมือเพื่อที่จะไปทำให้แม่ทานในอนาคต
ทำไปก่อน ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเมนูที่เราจะทำวันนี้ไม่ธรรมดาเพื่อที่จะให้แบบสองแม่ของเราได้ทานสิ่งดีๆนะครับ
ไม่ธรรมดาแน่
สองแม่ของเรา
ๆเมนูแรกก็คือ
เมนูแรกพูดให้เขาชื่นใจไปว่าเราทำอะไรให้เขากิน
ยำหมูยอ นี่
นี่
ชาววัง
เจ้าวังอ่ะ
วังน้ำเขียว ต้องจบโทด้านเชฟอะถึงทำได้
แล้วจบเอกด้านไหน ไม่รู้ชงไปก่อนชงชงไปก่อน
<laughs>
ผมพอผมจะเปิดสูตรดูเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ไง
นะฮะ อ่ามันเข้ารหัสเอาไว้ คุณจบวิศวะคอมนี่ คุณแฮกได้อยู่แล้ว
ก็ก็ได้
โธ่เธอรู้กันอยู่แล้วรหัสอะเธออย่าทำเป็นพูดเลย
มันต้องแบบ
เธอรู้รหัสกันตั้งแต่ตอนกลรักแรกแล้ว ตั้งแต่ตอนกลรักกุดแล้ว
ไม่ใช่พัดเปิดจอเลยไหมเนี่ยเริ่มสงสัยแล้ว
เฮ้ย
ทำมาเป็นแอคเนียนว่าแบบ
อาจจะไม่
อ๋อ
ไม่รู้
ฮะ
โอเค ผมว่าผมได้แล้วเมื่อกี้จากจากเลขตัวเลขนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย
อันตรายละอย่างนี้
อันตรายแน่ระวังเงินในบัญชีคุณหายหมดนะเจอเจอผมอ่ะผมเปิดก่อนเลยยำหมูยอ
เธอรู้อยู่แล้วจ้ะ
ยำหมูยอแต่วันนี้เราไม่ได้ทำแค่เมนูเดียวใช่ไหม
เรามีอีก
เมอีกเมนูหนึ่ง
อีกเมนูหนึ่งซึ่ง
ซึ่งอันนี้ไม่เคยทำจริงๆ ไม่เคยทำจริงๆสาระ
สาระเลย
นั่นก็คือ
เขาเขาก็จะให้เราดูว่าเฮ้ยมันทำอะไรได้บ้างแต่เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนเขาจะล็อกสูตรมาแล้วว่าเราต้องทำอะไรลองแพนไปดู
<laughs> เขาเตรียมไว้ให้ละ
พี่ตอนนี้หิวน้ำมาก
เฮ้ย
เฮ้ยหิวน้ำอีกแล้วเหรอ
ผมขออยากกินน้ำคู่หนึ่งนะครับ
โอ้หิวน้ำเก่งเลย
อ่าสดชื่น
น่ารัก
ได้ใช้เยอะแหละได้ใช้เยอะเหมือนได้ตัดต่อ
ได้ อ่ะเมื่อกี้มันมันรอบที่สองแล้วนะ
นี่ผมให้ดูอะไรนี่ก่อนเลย นี่ไฟสต
ไฟสูตู
ไฟสตูเมมเต็มนี่เลยมันมาให้ดูตู้เย็นก่อนเลย
เฮ้ย
เป็นไง
เป็นไงล่ะ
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 เราก็เนี่ย ชั้นเดียวผมอยากกินนี่ผมก็หยิบขึ้นมาเปิด
อ่า
โบ๊ะ
อ๋อก็คือเราสามารถดูได้ว่าข้างในมีอะไรบ้างโดยที่ไม่ต้องเปิด
โซดา ถูกอ่ะ
เคาะสองครั้งเห็นของข้างใน
แหมพูดไปก่อนเลย
นี่ตามบีฟ
อ่ะก็คือโดยทั่วไปแล้วอ่ะคนบางคนก็จะมีความเป็นโรคจิตแต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทำอะไรแบบนั้น
นี่ตามวีฟเลย
แบบเข้าไปแล้วก็
คือเปิดตู้เย็นนะมันจะต้องเดาไว้ว่ามันยังต้องมีโยเกิร์ตมันจะต้องมีบางทีมีน้ำหวานมีอะไรอย่างงี้ซึ่งแบบมันไม่ได้พร้อมตลอดเวลาไง
ขอให้ได้เปิด
ขอให้ได้เปิดนะครับ
เอ้ยเป็น
ครับ
ซึ่งมันก็จะประหยัดเวลาขึ้นมันก็จะลดความโรคจิตลงได้
ขอให้ได้เปิดอะ คือเหมือนรู้อยู่แล้วว่าจริงๆมันมีหรือว่าไม่มีอะไรแต่แบบจะเดินไป
เพราะฉะนั้นก็เคาะสองครั้งอะไรฮะ
เคาะสองครั้ง
เปิดแล้วก็ยืนดู
ก็เห็นทั้งหมดก็เห็นทั้งหมด อะไร
เฮ้ยคอนเซ็ปต์ไม่เหมือนเดิมดิคอนเซ็ปต์มัน
เอ็นดู
เคาะสองครั้ง สดชื่นสดชื่น และนี่นะครับตู้เย็น แอล จี InstaView
ดออินดอ
นี่
อือหือ คุณจะไม่ต้องแบบ เปิดตู้เย็นทิ้งขว้างอีกต่อไปแต่คุณจะเดินมา
ขอ ทั้งวัน
ด้วยความพิเศษอีกหนึ่งอย่าง เรากินน้ำไปสองรอบแล้ว
คือ ใช่
คุณรู้สึกไง
ก็รู้สึกว่าก็ก็ง่ายสะดวก
นี่
และเมื่อคุณหิวน้ำนะครับเราจะไม่ต้องเสียขั้นตอนให้แบบมากมายอ่ะสมัยก่อนเวลาเราจะเปิดตู้เย็นกินน้ำแล้วก็เปิด
เพราะว่ากดได้เลย
ปุ๊บเปลืองแรงครั้งที่หนึ่งนะครับเราก็จะหยิบน้ำขึ้นมาเท
ครับ
เนี่ยเนี่ยมันก็จะมีน้ำจากขวดใช่ปะหรือว่าแล้วแต่บ้าน
ใช่
นะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะทาง แอล จี เขามีนวัตกรรมนะครับผมนี่ เราไม่ใช่แค่กดน้ำอย่างเดียวนะถ้าเกิดทุกคนเห็นแสงตรงนี้นะ
มันคือ ยู วี Nano นะครับ ก็คือแบคทีเรียได้
ใช่ครับผม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ไว้ใจได้ว่าน้ำมันปราศจากแบคทีเรียครับผม
สะอาด
ใช่ แล้วคุณสังเกตอีกอย่างหนึ่ง นี่มีช่องที่แบบสามารถทำน้ำแข็งเป็นแบบน้ำแข็งเขาเรียกว่าอะไร
มีที่แบบเป็นก้อนใหญ่กับมีที่กับที่ที่บดมาแล้วนะครับก็จะมีหลายโหมด
เออก้อนใหญ่ๆกับก้อนเล็ก ใช่ อ่ะ ไหนลองกดน้ำแข็งก้อนครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะใส่นะถ้าสมมติว่า
กดน้ำแข็งได้ด้วยเหรอ
อยากได้ความชุ่มชื่นบางคนชอบกินน้ำกับน้ำแข็งนะครับเราก็จะไป
เลิศเวอร์ ว้าย
นี่ไง
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงล่ะ
แกก็เลิศเกิน
ภาพมันควรจะสวยกว่านี้นะครับทุกคนมันไม่ได้อยู่ที่ตู้เย็นอยู่ที่ผมนะครับทุกคน แล้วลูกค้าก็จะรักเราไงมันมันจะเลียวไปเหรอ
เดี๋ยวทำให้ดู มามา
รายรายการรายการเมมเต็มมันจะเลียวไปครับ
ครับมันมันไม่ได้
โอเคเราจะมาดูช็อตปานี่ในการกดที่สวยงามกว่านี้
เดี๋ยวคุณมาดูว่ามันจะเป็นยังไงฮะ
ขอร้องละ <laughs> ขอร้องละ
ผมว่าคนดูปวดหัว
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
เริ่มละเริ่มเวียนหัวละ
นี่มัน ยู วี
แล้วก็ ซูมออกกว้างๆ
เอ้ยยังไงล่ะ
ในตู้เย็นมีแต่ของในสมองมีแต่เธอ
โอ้ยปอกปอกเลยอย่างนี้
มุกนี้เล่นมาตั้งแต่ตอน
นี่จบ
จบได้ด้วย
ลาเนต
แค่นี้จบแค่นี้จบ
ลาเนตเย็น
คุยกันไปตั้งเยอะนะฮะถึงเวลาขั้นตอนการทำอาหารแล้วยำหมูยอจริงๆก็เป็นเมนูที่เราเคยทำมา แล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
แต่ว่ามันเป็นสูตรที่จากเราเอง
ไลฟ์นั้นเราก็ดู
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะมาลองดูสูตรจากทางบ้านหรืออะไรดูว่า
แล้วก็มีไลฟ์ที่ ทำกะเพรา
ที่ถูกต้องเหรอ
ยำหมูยอ
ไลฟ์ที่ทำ
search ใน YouTube เลย
ต้มอะไรสักอย่าง
เจอใน YouTube ได้ดูเขาทำทีเดียวจบอันไหนยอดวิวเยอะเอาอันนั้น
ทุกอันล้วนน่ารักนะคะ
โอเคเห็นแค่นี้ก็รู้แล้ว
อ่ะเชื่อว่าเขามีแค่นี้เราก็พอที่จะทำได้
ไป อ่า
เฮ้ยนี่มันตามสูตร YouTube เป๊ะเลยดิ
ตามสูตร
มันดูแบบมีสิ่งนี้แล้วก็มีผัก
แล้ว นี่ จัดเรียงต้องมีจานวาง
หยิบเลยไหม
หยิบเลยดีกว่า แล้วก็หมูสับพริก
ยำก็ยำแหละ นู่นๆเอาจานนู่นมาด้วยจานขวา
เอ้ยมะนาวเหรอ
เย็บ
เวลาคุณปิดคุณก็ได้ close
ไม่มีนะครับอันนี้เป็นระบบที่ผมทำขึ้นมาเองซึ่งไม่มี
เนี่ย
น้ำที่เราใช้เราก็จะใช้ น้ำสะอาดจากตู้นะครับ
จริง
เอาแบบขลุกขลิกพอเพื่อที่จะทำให้หมูสุก
ครับ
เปิดไฟตั้งทีไว้รอเลยนะฮะดูชอบดูพวกแบบ กอร์ดอนแรมซี่เขาเวลาแบบแค่ต้มน้ำเปล่าเขาจะต้องแบบ
แล้วใส่ผงชูรสทำไม
ใส่หมูสับเดี๋ยวก็ต้ม
แล้ว แล้วมึงใส่ลงไปทำไม อยู่ดีๆใส่ลงไปเลย
แล้วใส่ผงชูรสทำไมอ่ะ
เอ้า
นี่ไงถือว่าหมักหมูไว้ในตัว
มันไม่ทันถ้าหมักหมูก็รอจะกี่ชั่วโมง
กูเครียดเลยเนี่ยมึงใส่ผงชูรสลงไปในน้ำซุป
เป็นไปได้แล้วมันมันจุดเด่นมันอยู่ที่หมูยอกับที่เดี๋ยวเราไปยำอีกทีนึงอันนี้มันแค่ตัวประกอบก็ใส่เลย ก็ต้มมันทิ้งไว้
มีดอยู่ไหน
ข้างหลังนั่นไงตรงที่อยู่ตรง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเขากลับมาอีกแล้วนะคะ
เสียบแล้ว
การที่แบบอะไรอยู่ตรงไหนอันนั้นทำยังไงอันนี้ทำยังไงนี่
ทำเราทำเป็นหรือเปล่า นี่
เวลาทำอาหารกับหยินพี่บอกเขาจะเป็นอย่างนี้
แต่ว่าของจริงได้ไหมก็ไม่รู้
เราจำได้
เนี่ยกูต้มหมูเสร็จละไอ้แค่มันยังไม่หั่นเลย
อย่าว่าจิ๋ว
ผมว่ามันแตกต่างจากในรูปพอสมควร
ไม่มันต้องมีแบบละเอียดบ้างคนกินเขาจะได้รู้สึก
แตกต่างจากในรูปพอสมควร
ความเป็นชิ้นแล้วก็ความเป็น
ได้
เม็ด
ขอดูตอนเขาทำน้ำยำเลยแล้วกันผมลอกสูตรเขามาเลยนะอันนี้จะหาว่าแบบไม่แซ่บเนี่ยมันก็ต้องโทษเขาแล้วนะ
ไม่แต่เขาไม่ได้ใส่ผงชูรสตั้งแต่แรก
ยังยังเคืองอยู่ยังเคืองเรื่องใส่ผงชูรสอยู่
น้ำตาลก็กะเอาแล้วกัน ประมาณนี้
คือเรารู้สึกว่าการทำยำมันไม่ง่ายเลยนะเว้ยคือเรา
มะนาวสามช้อน
สามช้อนนี้ปะ
ก็เลยเคยลองทำเองอะ
อืม
แบบอยากกินยำแซลมอนแล้วแบบมีแซลมอนอะ
เอออ่ะลองดูดิว่ามันจะได้สามช้อน
ผสมกันเลย
อ่ะลองดู
แต่มันไม่อร่อยเลย
อ่า
ไม่ดี
เคยแบบ กินมะนาวแบบนี้หั่นเล็กๆแล้วเอาใส่เกลือปะ
เคยค่ะ จิ้มกินอร่อย
มันดูน่าจะแซ่บนะ
เออ
แต่
ตอนเด็กๆแบบชอบกินอย่างนั้นมากเลย
มะนาวกับเกลือนะ
กินเล่นอ่ะเออเอามะนาวแล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็กินกินทั้งเปลือกเลยนะ
ฮะกินเปลือกด้วยเหรอได้เหรอ
เออ แต่หั่นบางๆอ่ะแล้วก็
เป็นไม่ได้เหรอวะ มันย่อยไหมร่างกายอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าก็กินอ่ะ
เฮ้ยมันเริ่มออกมาเหมือนในคลิปนะทุกคนที่ผมทำ หั่นพริกให้หน่อยสิ
หั่นพริกให้หน่อยสิ เวลาพูดกันเราจะเป็นเสียงเล็กเสียงน้อยนะคู่เนี้ย
หรือก็เอามือแบบ อันนี้อันหนึ่ง
แล้วก็โดนมือดิ
ก็ใช่ไงเรา
มือก็แสบ
ก็เข้าไปล้างทีหลังดีกว่าโดนหน้ามันแบบมันเสร็จแล้วอ่ะมันแบบมัน โอ้ย
พอแล้วแหละ
อือหือ
เออ
เฮ้ยผมว่าแซ่บว่ะ
อยากกินเลยอะ
นี่ถ้าเกิดต้องการสีอย่างเดียวมะเขือเทศไม่ต้องใส่อะไร
อืมใส่ละ แดงละ
เดี๋ยว
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่ใช่ด้วย
อาจจะใช่มันสุดท้ายมันก็ยำแต่ว่าหั่นหมูย้อยหน่อย
น่ารักอะ หั่นหมูย้อยหน่อย เฮ้ย น่ารักให้ดู
เนี่ยเก็บละ
ใส่เลยปะ
แล้วก็มีเก็บไว้ในแก้วด้วยนะ
ใส่เลยปะ
มีเก็บไว้ในแก้ว
อร่อย
มาเหรอ
อร่อยอร่อย
มาเลยเหรอ
มาแบบแบบเผ็ด
แต่รอบนี้หยิ่นให้พี่วอทำเยอะอยู่นะ
ใส่มันเข้าไปปุ๊บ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 ทำไมถึงเป็นที่มาคำว่ายำดีกว่า
รอบก่อน ตอนทำยำหมูยอก็คือพี่วอเล่นอย่างเดียว
คำว่ายำมันคืออะไร
คำว่ายำเหรอก็คือการทำอย่างนี้ปะ
ก็คือมีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปปะ
อืม
ทำทำไปแล้วก็กิน ขอชิมหน่อย อร่อยอ่ะโหแต่โคตรเผ็ดเลย
อืมอืม
เอ้ยรสชาติดีครับ แสดงว่าถูกต้องแล้ว ผมไม่ว่าผมว่าจานยำเนี่ย
แต่ว่าเผ็ดแล้วมันก็อร่อยขึ้นนะ ใช่ไหม
ไม่ใช่แต่ว่าเราทำกินเองบางทีเราชอบหมูสับเราใส่ไปเยอะๆได้นะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ เขาตาแป๋วอ่ะ
อืม
คือที่ร้านบางทีเขาจะต้องกักไง เฮ้ยผมว่า ก็ไม่แย่นะ
ไม่แย่ไม่แย่
เนี่ยเราใส่วุ้นเส้นใส่อะไรเข้าไปมันก็ดูเป็นแบบ
อืม ใช่ ดูดีเลยอะรสชาติ เผ็ดแต่อร่อยอะ
แสดงว่าสูตร YouTube ใช้ได้วะทุกคนใครที่เริ่มต้นทำอาหารเนี่ยสามารถไปดูได้
แต่คุณจะขาดจินตนาการ
ลองผิดลองถูกเหรอ อืม
โอ้กินอะไรหกเลอะเทอะไปหมด เออ
อร่อยอ่ะ
กินยังไงให้มันหกขนาดนี้
เช็ดเช็ดเช็ด
เลือกเมนูที่ยากแบบไม่เปิดสูตรด้วยเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรอันนี้มันอยู่ที่น้ำจิ้มสุกี้
อ่ะถ้างั้นเมนูที่สองเราไม่เปิดสูตรใช่ป่ะ
เราจะไม่เปิดสูตรงั้นทำสุกี้อะไรดีสุกี้น้ำ
ผมว่าเรามีน้ำสต๊อกอันนั้นละ
ก็เลยจะทำ
คุกคิกไหม คุกคิกไหม มีไหม
ซุกี้คุกคิก
ก็แห้งมันก็จะแบบผัดผัดไปเลยไงมันจะเป็นสไตล์ผัดถ้าน้ำมันจะเป็นสไตล์ต้ม
แสดงว่าน้ำง่ายกว่า
ถูกนู่นเราจะมาทำซุกี้น้ำกันดีกว่า
เออถ้าทำซุกี้น้ำก็แค่ต้มแล้วก็ใส่น้ำ
ครับผม มา เลือกวัตถุดิบกันเลย
จริง
<coughs> ต้องเปิดผักก่อน หาผักเมนูซุกี้เฮ้ย
ไม่รู้อยากเคาะสิ
เห็นไหมทุกคนถ้าทุกคนมีอ่ะ
เคาะเคาะ เสพติดการเคาะ
เดินมาคุณก็จะเคาะแล้วคุณยังไม่เปิดตู้เย็นละ
ก็เคาะ
ซึ่งก็รู้อยู่ว่าเคาะไปก็จะมองไม่เห็นผัก
ก็ยังไงก็ต้องเปิดอยู่ดี
แต่ก็
ก็เคาะ
ก็เท่
ก็เท่เฉย
อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับอวดเพื่อนได้
เออ เออ
เฮ้ยเวลาเพื่อนมาไม่ต้องพูดเลยว่าตู้เย็นเราอย่างนี้
เออ
อ๋อบ้านวันนี้บ้านผมมีนี่นะมีน้ำแดงมีอะไรคุณสนใจ
อ่ะ
จบ
มาเข้าไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างสิ่งที่ต้องใช้ก็คือ
คิดว่าซุกี้น่าจะเป็นแต่ละร้านสูตรไม่เหมือนกันแหละนั้นร้านเราเราจะใช้ผักที่เขามีให้
อืม คุณสังเกตไหมว่า พวกอาหารสดพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกเนื้อ
อืม
อยู่ในนี้เต็มเลยนะ แต่ตู้เย็นที่เปิดมาไม่มีกลิ่นอะไรเลย
เพราะอะไรครับผม
นี่เลยเพราะเขามี Hygiene Fresh Plus นะครับช่วยกรองอากาศฟอกอากาศให้มันไม่มีกลิ่นผักเนื้อใส่ได้หมด ไร้กลิ่นไม่เชื่อคุณลองดมดู
เป็นไง
ไม่มีกลิ่น เป็นไง
เป็นไงเ
เป็นไงท่านผู้
เป็นไงท่าน
จอ
ดู
ผู้ดู
เข้าไปนวัตกรรม
อืมไม่มีกลิ่นจริงด้วย
ไม่มีกลิ่นเลย
ผมเดาว่าผักนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า
ไม่ได้กลิ่นจริง
สามวัน
โอ้ยยังสดขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับก็เรามันก็ยังเห็นไหมว่าก็สด
อืม
ก็เอามาใช้ทำอาหารได้นะครับคือคือก็เก็บของสดได้แหละเพราะว่าเขามีระบบ linear cooling นะครับผมก็คือเย็นทั่วถึงทั่วตู้เย็นเลยเก็บของสดได้ดีเลยนะครับผมและนอกจากนี้นะฮะ
อืม นอกจากนี้ เปิดใหม่ดีกว่า คุณเห็นอะไรไหม นี่
อะไรครับเนี่ย
Door Cooling Plus นะครับ มันจะปล่อยลมเย็นออกมานะครับให้ของที่อยู่ข้างในเนี่ยเย็นเร็วแล้วก็ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น
ใช่ นี่เหมือนผักนี้ก็คือสดนะฮะ
อืมนี่
ไม่ไม่ต่ำกว่าห้าวันสามวันประมาณดูแล้ว มาเริ่มเลยดีกว่าเมนูที่สอง
เราต้องใช้อะไรบ้างอันนี้ไม่รู้ไม่ได้ดูสูตร
ไม่รู้เหมือนกันคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับผักคือการทำซุกี้ใช้ผักเผือกอะไรซุกี้คืออะไร
จริงๆ จริงๆมันมีที่มาที่ไป
อ่าฮะ
ก็คือ มีนักรบญี่ปุ่นคนหนึ่ง
อันนี้พูดเรื่องจริงหรือพูดไปเรื่อย เดี๋ยวก่อน
ก็คือจุดกำเนิดมันเกิดจากญี่ปุ่นเขาเดินทางไป
<laughs> มันแบบมีจุดที่แบบเราเชื่อเขาได้ไหมอยู่นิดนึง
จะไปออกรบ ปุ๊บ จริงๆแล้วมันมันเป็นวัฒนธรรมที่ผสมกับ ญี่ปุ่นกับไทย
เฮ้ยไปบอกว่าไทยเหรอ
รวมกัน
นี่
ผสมกับไทยด้วย
ผสมกับไทยด้วย
โอเค
จริงๆแล้วรามเกียรติ์มันมีจริง
รามเกียรติ์
แล้วคุณรู้จักนี่ไหมหนุมานแล้วก็มีอะไรสุคลี่
รู้ว่า
สุคลี่
สุคลี่ นั่นแหละคราวนี้ญี่ปุ่นก็เลยแบบ
โอเค
ไปเห็นไงไปเห็นแล้วตัว
เรายินตั้งใจฟังตลอดเวลาที่พี่วอพูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อย
ส้มๆอะไร เขาก็เลย พอรบกันเสร็จใช่ไหมดีกันนะรบกันแป๊บหนึ่งก็ไม่รบแล้วขี้เกียจดีกันกลับมาเขาเลยได้แรงบันดาลใจมาทำ
สุกี้ยากิ
สุกี้ยากิแล้วก็เลยใช้โทนสีแดงๆ เป็นสีของอาหารสุกี้ จริงๆมันมีมีหลายความเชื่อเรื่องสุกี้ อันนี้ก็อาจจะถูกก็ได้เอ๊ะเป็นอีกหนึ่งความเชื่อ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้เว็บบล็อกมาเรียบเรียง
ครับ
เรามาทำกันเลยดีกว่า
ครับผม
สรุปใส่ไหมแครอท
ใส่
ใส่เหรอ
ผมว่าใส่นะ
โอ้ย สดสุดๆนะครับทุกคน
อยากกินซุกี้แห้งเหมือนกันนะ
ซุกี้เราต้องกินผักกรอบๆเลยจะต้องกินผักนุ่ม
นุ่ม
นุ่ม
ๆใส่เลยทั้งนั้นละ ปึ๊บ
เพราะว่าชอบผักนุ่ม ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นกินยังไง
แล้วเรามาจะดูกันแล้วกระเทียมอ่ะกระเทียมใส่ตอนไหน
ตอนจะเสร็จปะ
ใส่กระเทียมด้วยเหรอ
ทำไมเราต้องใส่กระเทียมตอนจะเสร็จถ้าเกิดเราต้องการกินเนี่ยเราไม่ใส่ตั้งแต่ต้น
ก็ถ้า ใส่มันไม่มีกลิ่นปะกระเทียมมันต้องมันต้อง มันต้องแบบสดมันถึงมีกลิ่นแรงปะที่ ใส่กับซีฟู้ดอะไรเงี้ยมันก็เป็นกระเทียมสด เพราะว่าตอนต้มมันก็จะ
ถ้างั้นเราจะใส่ทำไม
ก็ให้มันมีกลิ่น
เสียงอ่อนเสียงหวาน เอ็นดูอ่ะ
แค่นั้นพอละ เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน
อืม
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
อืม อืม
จริงปะเนี่ยอร่อยชัวร์
ว่าจริง
เป็นที่น่าพึงพอใจ
อร่อยนะ
และนี่คือเมนูอะไรครับพูดให้เขาดูไป
เป็นเนี่ย เป็นไงหมู
อืม ก็มีเวลาหมักแค่ห้านาทีอ่ะ ก็ถือว่าเป็น
จืดเหรอ
ก็เป็นหมูสด ก็คือ
อาจจะหนาไปนิดนึงหมู
ก็หมูสด
อืมโดยรวมรสชาติอร่อย
หมูหนาไปหรอ
มียุงด้วยเหรอ มี
<laughs> แม่ตกตกไอ้นี่ให้ไปตัดต่อไง
อ๋อแบบทำงานเบื้องหลังมาเยอะเหรอ
เบื้องหลังมาเยอะรู้ เอามาถามก่อนแล้วกัน
น่ารักจัง
รีวิวสองเมนูที่ทำวันนี้ยำหมูยอกับสุกี้
อ่ะฮะ
เป็นไง รู้สึกว่าเราเหมาะกับการทำอาหารหรือเปล่า
อ่ะถ้าเกิดเอาตามตรงก็ไม่แย่ก็ทำทานเองได้แต่ถ้าเกิดแบบทำแบบตามมาตรฐานร้านหรืออะไรงั้นก็อาจจะต้องฝึกอีกนิดแต่ว่าอันนี้ก็ถือเป็นกิจกรรมไงบางคนว่างๆชอบทำอาหาร
อืม อ่าอาจจะคุณแม่ของพวกเราเพราะว่าเราก็ใช้ตู้เย็นที่
ใช่
คุณแม่ของพวกเรา
บ้านไปแล้ว ก็เราก็มีหน้าที่ซื้อของไปตุนไว้ให้แม่แม่ทำดีกว่า
ใช่ก็ของทั้งทั้งหลายมันก็จะสดเราก็จะได้คุณภาพอาหารที่ดีกว่า
ใช่
ใช่
ให้แม่แม่ทำให้
ชอบเวลาพี่บอกพูดคำว่าใช่
ไอชาววังอะไรวอลลุ่มด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นตู้เย็นนี้เล่ยนะทุกคนสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับเป็น
ใช
ใช่ครับ
ตู้เย็น
แอล จี InstaView Door in Door ครับผม แนะนำ love มาก
อ่าเป็น Inverter Linear Compressor ด้วยนะครับผม
ใช่
ก็คอมเพรสเซอร์เนี่ยเขาทนทานนะครับทำงานเงียบแล้วก็ประหยัดพลังงานนะครับ แอล จี เนี่ยเขารับประกันด้วยนะครับผม สิบ ปี
สิบปีไปเลย อยู่กันยาวๆนะครับ
ใช่ครับ และที่ล้ำกว่านั้นนะครับทุกคนตู้เย็นเนี่ยไม่ใช่แค่ตู้เย็นอีกต่อไปนะ มันสามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันในมือถือคุณได้นะครับ
อืม
ต้องบอกก่อนว่ารองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผม
Android ชื่อแอปคือ
Think
Think
Q
ThinQ
นะครับ
นี่ไงก็มีบอกด้วยว่าตู้เย็นของเราตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับผมช่อง freezer ของเราอุณหภูมิเท่าไหร่นะฮะ แล้วนี่ก็สามารถปรับแต่งอุณหภูมิได้ในแอปเลยว่าเราอยากให้เย็นขึ้นหรือว่ายังไง
ใช่ หรือว่าจะให้แบบเร็วเย็นเร็วกว่าเดิมเย็นขึ้นเย็นลงก็คือมันก็แล้วแต่ตัวฟังก์ชันแต่ละเครื่อง
เออ ใช่ สมมติแบบเพื่อนๆมาปาร์ตี้ไง แล้วอาจจะอยากให้เย็นเร็วที่แบบว่าเพื่อนๆมาพอดีแล้วของในตู้เย็นเย็นก็ปรับได้นะฮะนี่
และที่สำคัญนะครับคืออย่างตู้เย็นอย่างเราเราแล้วกันเราไม่รู้หรอกว่ามีบางทีมีปัญหาตรงไหนตรงอะไรครับเพราะฉะนั้นตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะตอบโจทย์ก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่ามีปัญหาแล้วกันนะถ้ามีเนี่ยเขาก็จะชี้แบบก็จะแจ้งในแอปเราว่าเอ้ยในส่วนนี้มีปัญหานะแบบแบ่งเป็น
อืม ใช่
part part ก็คือเป็นข้อดีดีกว่าเราใช้ไปแล้ว
ไม่รู้ว่าเสียตรงไหนเอองง
มันมันพังเออมันมันพังหนักขึ้นไปเนี่ยมันก็เลยเออก็ตอบโจทย์มากขึ้นในในโลกที่ทันสมัยนะครับผม
ใช่ ครับผม
สามารถไปเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ไหนครับ
สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล จี ดอท คอม สแลช ที เอช นะครับ หรือว่าใครที่อยากจะซื้อหรือว่าไปลองเคาะเนี่ยก็
ไปลองเคาะเหรอคะ
ไปที่ตัวแทนจำหน่าย แอล จี และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ
<laughs> น่ารัก
หรือว่า แอล จี Official Store ทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada ได้เลยครับ ก็ไปลองดูกันได้ ผมว่าเชื่อว่าคุณ love แน่นอนฮะ
การซื้อตู้เย็นนะครับเราก็ควรที่จะไปซื้อที่หน้างานนะครับและ
น่ารักจังเลยตัวจิ๋ว
แอล จี นะครับเขามีกิจกรรมให้เพื่อนๆชาวยอเราด้วยนะครับนั่นก็คือมารีวิวนะครับการไปเคาะตู้เย็น
ครับ
InstaView นะครับผมสำหรับใครที่มีแล้วแล้วกันก็
อืมอืม
ใครที่มีที่บ้านอยู่แล้วก็แบบรีวิวแล้วก็แบบถ่ายวิดีโอหรืออะไรก็ได้แบบเคาะให้ดูหรือสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถไปเคาะไปรีวิวได้ที่หน้างาน
ใช่ ใช่
ตัวแทนจำหน่ายได้ทุกที่เลยนะครับก็ไปรีวิวแล้วอย่าลืมติดแฮชแท็กนะครับผมนั่นก็คือก๊อกก๊อกเปิดตู้เย็น
ครับผม
ก๊อกก๊อก
ไปกับหยิ่นวอร์นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือแฮชแท็กแอล
น่ารัก
จี InstaView
ใช่ครับ ซึ่งร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม ก็คือ หนึ่ง เดือนเต็มๆเลยนะครับ ติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ Facebook Page แอล จี Global นะครับ
และรางวัลยังไม่ได้พูดนะลืมพูดรางวัลรางวัลนั่นก็คือได้มาวิดีโอคอลกับพวกเรานะครับแล้วก็ลุ้นโพลารอยด์ไปด้วย
ยังไม่ อ่า
ลุ้นกันนะครับผมอย่าลืมไปเคาะก๊อกก๊อกกันแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะครับ
ครับผม
อยู่นะไม่ไปแบบ
อืม
กดน้ำ
ได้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 
เอาน้ำแข็งด้วยนะ
น้ำแข็งด้วย เอาเป็นน้ำแข็ง
เอาน้ำแข็งก้อน
ก้อนหรือว่าน้ำแข็งก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่
น้ำแข็งก้อน ก้อนเล็กแล้วกันจัดก้อนเล็กมาดูหน่อย
ก้อนเล็ก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าก้อนเล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย
ก้อนเล็ก
ในหนังอะในหนัง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใหญ่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หมด <laughs> อ่า ส่วนผมเนี่ย
เอ็นดูจังเลยค่ะ
ขอกินนี้แล้วกัน
เฮ้ยเป็นไงนี่ผมหลบทางให้ด้วย
น้ำแข็งเขานี่เม็ดสวยงามมาก นี่ไง ประตูเล็กกดน้ำแข็งสะดวกรวดจบเร็ว
สะดวกเลือดจบเร็ว
เป๊ะ เป๊ะมาก กูอะ
อ่ะก็ก็สะดวกจริง
หยิ่นก็เอ็นดูเกิน
<laughs> ก็สะดวกจริงอย่างที่เห็นนะครับก็นั่นแหละ
เกินหน้าเกินตาทุกคนไปหมดละ
คุณอยากได้ฟิลเตอร์สี
เหมือนถ่ายฟิล์มเหรอแบบพวกหนังแบบ
พวก
ชัตเตอร์ ไม่เอามาจบดีๆดีกว่า ก็นั่นแหละคุณจะเห็นแบบความสะดวกแล้วก็ตัวฟังก์ชันที่มากมายของตู้เย็นนะครับก็ พลาดไม่ได้แล้วผมว่าทุกคนต้องควรมีนะครับใครที่กำลังมองหาตู้เย็นก็
ดื้อปะ
จัดเลยนะฮะคุณจะได้ความสะดวกสบายแบบนี้ผมลาไปก่อน
ลาไปก่อนครับ เฮ้ยมันเต็มเลยเหรอ เป็นการเต็มที่พอดีมากนะ เมื่อกี้
ก็ฝากช่องนะครับ ช่องอะไร
YWPB House
ใช่
ใช่ ขอบคุณทางแอล
ใช่เนี่ยเขาพูดคำว่าใช่ทำไมถึงน่ารักขนาดนั้นล่ะ
จี นะครับที่
มาเป็นผู้สนับสนุนเทปเมมเต็มเทปนี้แล้วกัน
ใช่แล้วครับ
ก็นั่นแหละได้ความสะดวกสบายนะฮะ ในการทำอาหารของก็ดี
ของเขาดีจริง
จะดีมากครับถ้ามาอีก ไปเจอคุณชอบตีกลองไงคุณไปเคาะอินสตาวิวเล่นมั้ยล่ะ
โอ้ยผมขอเล่นอยู่แล้ว
ผมขอเล่นอยู่แล้ว
ตุ้มตึง แม่เต้นเลย แม่ทำอาหารอยู่อย่างเงี้ย
ขยับอ่าแม่แม่กำลังหั่นแม่กำลังหั่นโยโย่นี่
ผมไม่ชอบเต้นมันตลก
เดี๋ยวเดี๋ยววอเอาผักให้แม่หน่อย
เป็นไงล่ะ
ได้แม่
จะมาเล่นอะไรเนี่ยลูก
อ๋อ
นี่ยังไงล่ะ เอ็นดู น่ารักจังเลย